บ่าวไทโส้สวัสดีครับ จะออกคุณนักเดินนะครับผมว่าสวัสดีทุกทุกท่านนะครับผม มาดูเทาครับน้องเทานะครับผม เทาครับเทา นี่คือเราจะแบ่งเทาขายนะครับผม นี่ครับเทานะครับผมโอ้ทุงซาบะใหญ่เนี่ย
ถุงละซาว
โอ้พี่น้องครับงามๆครับเทางามครับผม นี่ครับยังไม่ได้เกนะครับนี่ โอ้พี่น้อง สุดยอดนะครับผม คุณ นะครับ เทาเทาเทา
อ่าจ้อใน
เทายี่สิบบาทนะจ๊ะ เทายี่สิบบาทเออ
เอาบ่
เท่า เสียเห็ดกินใส่ ปนปลานะครับผมใส่หอยขมจังหน่อยเจียวนะครับ
ฝากคลิปนี้ถึงป้าคิมอีกแล้ว
เออพอทีมีแล้วครับจะจะอันนี้
ครับ ดูครับผม นี่ครับ
อันนี้อันนี้ขายถุงละจักบาท
ซาวจ้ะ
มาเบิงครับมาเบิง
อันนี้ อันนี้ขายถุงละซาวพี่น้อง
หลายเนาะ
สาหร่ายน้ำจืดเนาะ
เออ
โอ้โ
โอ้โห
ขออนุญาตขึ้นเตียงเลยเด้อยายเด้อ
ห
โอ้โ
อืม
โอ้นี่ฮะ
ห
ถุงละซาว
พอซื้อครับซื้อ
ห้าขีดซาว
เออ
ห้าขีดซาว
เนี่ยคนหาเทา
อันนี้ล่ะใช้ตาสร้างเจ้าเข็มขึ้นเป็นแนวนี่
เก็บครั้งนึง
จักพี่
บ่เบิ่งทางเดียวบ่ <laughs> โอ้ทางพี่เบิ่งทางพี่เนาะพี่น้อง
เออ
อ่า โอ้
นี่นะ เอฟ ซี
โอ้ เจ้าไปงมมาแต่ไสยายนี่
ละเอา
รอเอาบ่
เออ
ตามห้วยหันแหละ
ปอด
ธรรมชาติครับธรรมชาติ
ได้หลายปานนี่พุ่นบ่ครับนี่
เป็นกระสอบเรา
อุ้ยนี่
ได้เป็นกระสอบ
ถุงละยี่สิบนะครับนี่
เออ ครับ
เออ
ปาด
ใครที่ชอบกินเทาเนาะ
แกงขายได้เป็นร้อยสองร้อยพุ่นเด้อนี่
อ๋อไอ้เสาหนึ่งเราธรรมดายายกือนี่เลย
เนาะ
ยายกือของแท้
วันนี้หากินเก่งนะ
มันมันคือสาหร่ายน้ำ
สาหร่ายน้ำจืด
ใช่
สาหร่ายน้ำจืด
มันมันมีหลายแบบได้ไปเบิ่ง
ถูกต้อง
แล้วมันมีอันที่มันกินบ่ได้กับพี่ด้วยเนาะ
แม่น แม่นบ่ยาย
แต่ถ้าแบบนี้กินได้หมดเป็นเส้นแบบเนี้ยเนาะ
เฮาสิเบิ่งจังไดวะนี่มันสิกินได้กับกินไม่ได้มันจะต่างกันยังไง
นี่เด
กินไม่ได้ละมันสี
เละเละ
เละ
เละเละ
เละเฮาหยิบมามันสิแตก
เออ
นี่แตกเลย
กระจายเลย
เออ
อ๋อ
แต่ถ้ากินได้ปุ๊บ
อันนี้เลยกินได้นี
มัน่สิเป็นเส้นแบบนี้
เออ
อ๋อ นี่คือกินได้
อืม
เป็น
นี่
กินได้
เส้นเหมือนเส้น
อืม
นี่
ข้าวข้าวปุ้นนี่บ่
โอ
โอ
เออ
อื้ม้อันนี้แซ่บเลยเนี่ย
โอ้
อ๋อ
มันยังนี่มันยังโมเกะมันเกกับอีกอย่างนึงเนาะทำเกเนาะ
มันมีมีแก่มีอ่อนอีกบ่
แกก็สีดำ
มีแล้วเว้ย
มี
ห่วย
มันเทา
มาเทามาเท่า
มันเท่า
มันเท่า
เท่า เท่า เท่า
เทาเท่า
ไว้
เท่า
มันคือเอิ้น
เออเทาเท่า
เอา
มัน
อืม
อันแก่ละ
มันแก่ มันแก่มันสิ
เออ
เออกินไม่ได้กิน
กินบ่ได้
เออ
ยากกิน
เฮาสิเบิ่งจังไดอีกบาดนี้ครับ
มันก็สีดำดำ
จับ เอาจับกับหูจับเนาะเนาะ
นี่
จับมันซักๆกันนะ
ว่าง่ายๆ อันนี้มันมันกำลังพอดีกิน
พอดีกิน
พอดีกิน
ไม่ได้แก่
นี่อันไหน
ไม่แก่
ไม่ได้แก่
ถ้าแก่มันสิเป็นสีแบบ
ดำดำ
ออก
ดำดำ
ดำดำ
เอาออกกำลัง
ดำดำแดงแดง
ออกดำดำแดงแดงๆ
เออ
ถ้าเกิดมัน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 กินบ่ค่อยอยากได้แล้วนะ
มันก็เป็นเส้นๆเป็นใหญ่ๆเหมือนเหมือนผมนี่นี่
มันจะเป็น
นี่เจ้าจับมึง
เหมือนผมนั่นแหละเส้นเหมือนเส้นผมเลยแต่มันจะเล็กกว่า
เหมือนเส้นผมเลยอ่ะ แต่ว่ามันสีเขียวนะผมยอมเขียวนี่
อืม อันนี้นะครับผม
อุ้ยนะฮะ เราเคยแต่ซดเนาะเราไม่เคยไปเก็บนะ
แล้วเราทำกินแล้วก็จะสับสับสับครับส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 ับ
สับสับปั๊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 บ
แล้วเอาน้ำร้อนลวกฆ่าพวกพยาธิพวกอะไรก่อนค่อยกิน
อ่า
เออ
ถ้ามันแก่เลยมันจะเป็นสีแบบนี้
เออสีนี่
ฮะ สีแบบดำๆเนี่ยนี่เลยบ่
เออ
อืม
เออ
เท่านั้นนะ
เท่าเท่า
โอ
เท่าเท่า
้ นี่สีแบบนี้ถ้าแก่แล้วเพิ่นว่า
เออ
อืม
นี่เท่าเท่าเลย
สีดำๆแบบนี้นี่เทาเท่า แต่เท่าเท่าเทาเทาหนุ่มสิเป็นสีเขียว
อืม นี่สีต้องต้องจับนิ่มๆแบบนี้
โอ้โหนี่ฮะ
นี่นะผม เดี๋ยว
ยอดเนาะ
นะครับผม
อืม
มันนี่สักจะร้อยเลยจะบาทวันหนึ่ง
เจ้าเอาจากบ่อนี่บ่อเดียวบ่ยาย
สองสามสี่ห้า
บ่อเดียวบ่เพิ่นได้หลายปานใด
หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าหกเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบสี่ร้อย
นะยี่สิบมันสี่ร้อยหรือเปล่า
ไอ้ยะ
เออเอายี่สิบถุงถุงยี่สิบ
สองสองสี่แม่น
เออ
เราคิดเลขถึง
เช้าหนึ่งเก็บมาเช้าหนึ่งสี่ร้อยแล้ว
นี่นี่บ่ถึงสองชั่วโมงเลยเราไปเก็บเป็นบ่ยายนี่สี่ร้อยเดี๋ยวเราไปงมหอยอีก
เออ
ห้อยมันอุดแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
เออ
หอยบ่
อืม
อืม
อ๋อโอเค
อันนี้ครับ ทบโบ
หนึ่ง
ทบโบที่ข้านะได้เงินนะครับพอมีเงินใส่เนาะ
แม่นพอได้อยู่
บ้านผมมันก็มีธรรมชาติสร้างสรรค์กันหลายอย่างนะครับว่าแต่ขยัน
นี่ขนาดขายถุงละยี่สิบนะ
เออ
สอง
ไปซื้อตามตลาดนี่ห้าสิบ
เออนึกพูดแล้ว
ผมเคยไปซื้ออยู่
บอ
สาม
แม่นเคยซื้อให้แม่
โอเค
สี่
ผมอยู่
โอ้
ห้า
แต่ว่าแบบนี้มันสดกว่า สดสดกว่าได้ feel ได้บรรยากาศ
เออ
หก
ได้อะไรด้วยนะ
โอเค
ฝากคลิปนี้ถึงป้าคิมเนาะ
เจ็ด
โอ้ปะ
ถ้าเกิดวันไหนป้าคิมมา
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
เดี๋ยวไปหา
เราจะพาป้าคิมนะหาไกด์นำสักหนึ่งคน
อ่านี่นี่นี่
แต่แต่แต่ทำมา
อ่า พาพาเราไปเอาแบบสดๆ แล้วไปแกง
แมนแมนแมน
สด
เนาะ
กูมาไม่ถูกช่วงก็ไม่มีนะมาไม่ถูกช่วงนะใหญ่เนาะ
ๆนี่ใน เอฟ ซีเห็นป้าคิมบ่นว่าอยาก
บ่ จะมีเป็นเดือนมันนี่บ่
เออ
กินนะ
มันเป็นจังหวะมะ
โอ้
เดือนเดือนมันไม่มีก็ไม่มีนะ
แต่
ช่วงนี้จังหวะพอดีอะช่วงนี้
เราเก็บไว้ได้นานไหมแบบนี้บ่ได้เนาะมันต้องกินสดเลยแม่นบ่
มันแก่มันก็แก่
สองวัน
เออ
วาย
เซ่ตู้เย็นเอาไว้
เออมันก็
สองวันหลังจากนั้นก็บ่เป็นตะกินแล้ว
อืม
อืม
เนี่ยเอาไปเปียงว่าที่บอกกลับเลย
เสียดายเนาะอ่ะเราเราค่าแต่ว่าเราลืมแล้วเราได้
นับนับ
โอเคนะครับผมคลิปนี้จบแค่นี้นะครับผมพามาเบิกเทาครับเทาเท่าของราคาเทานะครับผม
สอง
โอ้ย
เจ็ด
ครับระออกนะกุไดสวัสดีครับ